เชี่ยโอ้โห
Watch out!
เออถือว่ามึงทำหน้าที่ของมึงได้ดีแล้ว
คันนี้ก็ได้
เดี๋ยวเข้าบ้านเศรษฐีแม่งก็เลย
ไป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 
พี่โก้พี่โก้เมื่อวานเมื่อวานเนี่ยมันมีคนพูด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอยากแม่นว่ะอยากจะแม่น
เนี่ยพี่เมื่อวาน
อยากจะแม่นแต่ไม่ดูรุ่นว่ะ
สนามมวย
อย่าโดนนะอย่าโดนนะ
ไปไหนบ้านเศรษฐีปะ
บ้านเศรษฐีก็ได้พี่
ไม่เข้าเข้าไปเข้าไปตึกสูงเลย
เออยาไม่มี
ยาไม่มีเลยสัก
ยาไม่มีเลยสักอัน
ไอพี่โก้มีรถมาบนหัวเบียร์พี่
หัวเบียร์พี่
เสียงรถขับมาบนหัว
รถขับมาบนหัว
เนี่ยมันจะลงมาหาเบียร์เนี่ย
จะลงมาหา
ไปดัก
เนี่ยไปดักมันเนี่ย
มันเลี้ยวลงมาแล้วพี่เลี้ยวลงมาแล้ว
เลี้ยวลงมาแล้ว
ใช่พี่เดี๋ยวนี้อยู่
เดี๋ยวนี้อยู่
เรียเบียร์เรียมาอะไรกู
ขับไปแล้วพี่
ขับไปแล้วพี่
ขับไปจอดหลังโกดัง
ขับไปจอดหลังโกดัง
ผมหลบไปอยู่ข้างนอกไม่อยู่ในโกดังแดง
ไม่อยู่ในโกดังแดง
โกดังแดงหน้าผมเนี่ย
โกดังแดงหน้าผมเนี่ยสองตัว
มาข้างนอกอยู่
สองตัวเบียร์
ใช่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมหลังให้
มามาพี่
มามาพี่อยู่นี่
Enemies ahead!
มันจะดึงนะพี่เอาดิ
เอาดิ
ตอนนี้มองไม่เห็น
เอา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 
หลังรถหลังรถหลังรถสวย
สวย
ตัวนึง
ตัวนึง
ไม่มี
ในบ้าน
น็อกน็อก
มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
ตัวนึงมีตัวนึง
มีตัวสวยเอิญสวยเอิญ
หมดหมด
หมดแล้วหมดแล้ว
สวยมันมีโฟว่าเดี๋ยววิ่งไปเก็บ
ไม่พี่โก้ในโกดัง
Enemies ahead!
สองสอง
ข้างในบ้างมัน
ไอเอิญคอมเพลนเอ้ยไม่ใช่เบียร์คอมเพลน
โอ้โห
สี่สี่ด้วย
แต่เดี๋ยวนี้มึงไม่ใช่เพื่อนรักกูแล้วดิไม่ให้คอมเพลนกู
เอาเหี้ยไม่บอก
แต่ก่อนมีอะไรก็เออ
น้อยใจเถอะ
น้อยใจ
เอาของกูไปเลยก็ได้เหี้ย
พี่พี่เอิญ
เจอที่ผมไปแล้วพี่
พี่อันนี้ก็ได้นะ
ไม่ได้
ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง
เก็บเลยก็ได้นะ
โอ้ยเยดีโด
เมื่อกี้รถมันอยู่ด้านหลัง
Watch out!
โทษ
แต่ถ้า
ถ้าเป็น
ไอ้นี่
เสียงพี่
เสียงพันกลับไปก็ได้นะ
อะไรนะ
นี่แม่งเอาคันเก่ามาเทิร์นรถกูเฉยเลย
มึงอยากได้คันนี้ไม่ใช่เหรอ
ก็คือคนด่ามันเลย
จะระบบไหน
ต่อไปนะ ตรงนี้มีรถระเบิด
Watch out!
มีคนมีรถเหินอยู่นะรถเหินอยู่
Enemies ahead!
ไม่เอาปะ
เอาปะ
แล้ว
หลบไปฝั่งนู้น
หลบไปฝั่งนู้น
ไทยลั่น
ไม่ค่อย work ว่ะเฮีย ไปเหอะไปต่อเหอะไม่ค่อย work เลย
เหี้ยเราก็รอด
ดีขับขึ้นเขาได้ปะ
อืมได้เดี๋ยวกูขับออกเขาขวา
ซ้าย
ซ้ายเหรอพี่
ยิงฟรียิงฟรีได้นะพี่
ได้แล้วพี่
โอ้ย
แล้ว
ไม่
อยู่หน้าเราเลยพี่
ไอ้สัตว์อยู่หน้าเดินเลยที่ลงเลย ไม่ใครชน
ข้างล่าง
ล่างวะพี่
Enemies ahead!
อ้อมได้อ้อมได้
ไหนเนาะ
ไกล
ห้องขวา
โอเคโอเค
Marked a location.
เอ้าพี่บ้านบ้านเทพพี่
เอ้าเฮียไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
โก้บอกบ้านเทพ
บ้านเทพ
เดินลง
ไกลๆก็น็อกเหมือนกัน
เฮียช่วยกูด้วย
โก้ออกอยู่ข้างบนมีคนกำเนิดอยู่
อยู่
พี่ดีมีคนกำเนิดอยู่ข้างบน
พี่ดีมีคนกำเนิด
เบียร์เบียร์
ช่วยกูด้วย
ไม่น็อกว่ะ
ว่ะ
ช่วยกูด้วยมีคนอยู่ตรงนี้
Watch out!
เออรู้รู้รู้
ไม่น็อก
เราก็เดินขึ้นปะ
ดีไปชุบไปเล่น
นี่กูมาแล้วกูมาแล้ว
รอรอรอ
รอ
มันอยู่ชั้นสอง
อยู่ขวาว่ะ
กูเห็นได้แป๊บนึง
เอิญ
รออยู่
ห้องขวาห้องขวา
ห้องขวาหรือห้อง
แป๊บนึงกูเนตกูเนตขอเนตอีกอันนึง
ผมผม
เฮ้ยระวังโอ้โห
ก็บอก
มาเนี่ยคุยกันจะขึ้นชาร์จ
อยู่ไหนวะ
เล็กขวานี่ห้องนี้
Watch out
นี่ดิ
ชุบได้ก็ชุบก่อนนะเว้ย
เฮ้ยระวังมันปาเนต อ๋อมันปาควันนี้นะ กูไม่ได้ยินเลยว่ะโทษเลยว่ะเออโทษโทษกูแทบไม่ได้ยินเสียงเลยสัตว์
เร่งเสียง เหี้ยเห็น
มึงพูดกับคนช่วยมึงอย่างนี้ได้ไงวะ ไม่
หน้าเนิน
หน้าเนินหน้าเนินหน้าเนิน
หน้าเนินไม่หมด
หน้าเนินไม่หมด
แก่ระเบิด
ไม่ใช่ไม่ใช่ถามว่าหน้าเนินเลยไม่หมดใช่ไหม
ไอ้เหี้ยนี่ปากเปอกไอ้สัตว์อุตส่าห์ช่วย
ช่วยช่วยเลือดหาย
ช่วยเลือดหายไปข้อ
ทำเหี้ยไม่ได้เลย
ทำเหี้ยไม่ได้เลยเมื่อกี้
เฮ้ยมีคนเมื่อกี้กูไปคนละทางกับพี่โก้มาร์กเลยไปนู่น
โบดมีคนปะ
มันสัตว์กันอยู่ก่อนอันเนี้ยมันมีคนอยู่ตรงนี้ด้วยเมื่อกี้
หน้าเนินเราเห็นแล้วตรงนั้น
เหล่าน้ำเคลียร์ไปอย่างนี้
ยังยังก็กูวิ่งกลับมาก่อนยัดโบดที่อะไรตรงนี้ยังมีอยู่โก้
ต้อง หน้าเนินก่อนก่อนก็จะยัดโบด เอิญ
ไม่ยิงเลยเว้ย
ก็ตอนแรกมันยิงอยู่ไงพี่
ต้องยัดด้วยต้องเอาหน้าเนินก่อน
เดินมาเดินมาเอิญ
เดินตามกูไป
เดินดูดิเดินดูดิ
มันอยู่วะ
มีศพสองกล่องสี่กล่องห้าโอ้โหศพโคตรเยอะ
เขาคิวซีเล่นได้ดิ
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
มันของกูใหญ่เลยข่าวนั้นมีคน
อุ้ย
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 มันนอนนอนอยู่นอนคออยู่
ตรงไหนนะโก้
เอาไป
ตรงไหน
เรียบ
ตรงไหนวะ ตรงนั้นน่ะกูรู้เหี้ย
เอิญรอเอิญเอิญ
ช่าง
ถือมือรอ
ช่างกว้างไกลเหลือเกินไอ้เหี้ย
เห็นป่ะเอิญเห็นตัวน็อกตรงต้นไม้แล้วเดี๋ยวกูจอดแค่หน้าเนินนะเอิญเขาเดินเล่นนะ
เอิญเขาเดินเล่นนะ
ไม่มีเบียร์
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เดี๋ยววิ่งขวานะลงวิ่งขวานะคนตาย
เออเออ
เข้าสมองมันได้นะ
หมดหมด
หมด
หมดหมดหมด
ไอ้เฮียกระเป๋าสามกูหายเฉย เฮียนี่ใส่โล่มึงอะ
ใครเก็บไปวะ
ไอ้เก็บเลยวะ
ไอ้เขาทีกูเห็นมีรถเลย
พี่โบดไม่ยัง
โบไม่ยังมีรถสามสี่คันอยู่เลย
มีรถ
เฮ้ยมีรถขับอยู่ด้านล่างทางเดิม ตรงนี้มีคนตรงนี้มีคน
เลยเบียร์รวมเลย
ไม่ไม่โดนพวกกูไม่โดนชาร์จ
เอิญเข้าไปหา
Watch out
มีปักกี้มาบนหัวกู
เอาเอิญเดี๋ยวเมื่อกี้เราหัวเราไหวไหมพี่
เขาไหวไหมนะพี่
โอ้ยเหี้ยไม่แตกอะสัสมันเข้าหมู่บ้านเราแล้ว
ไม่มันไม่ได้เข้าดีมันขับ
เข้ามันเข้าหมู่บ้านไอ้เหี้ยตัวหนึ่ง
ถอยออกมาดิถอยออกมา
เอาไงกันแน่
ไม่เอาอ่ะมันมีตัวหนึ่งนะเว้ย
มึงขับมา
เนี่ยหน้ากูเนี่ย
ครับ
ขับไปนะครับ
มาเอาตรงนี้ก่อนตัวเดียว
ไปไป
ไป
มีบนหัว
ในบ้านอีกตัวหนึ่ง
พอไม่เห็นแล้วพี่หลังบ้านหลังบ้าน วิ่งอยู่วิ่งอยู่
วิ่งอยู่ไปแล้ว
มึงเอาดิเอาดิเอาได้
วิ่ง แล้ว ในบ้านตัวหนึ่งเจ็บสวย
หมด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 
ไปหาเอิญแล้วนะพี่
ตรงนี้มีคน
เรียบร้อย เอิญนี้
เออนี่
เอาแล้วไปคนไปคนเดียววะ
ก็บอกมาดูทางเข้าวงจะไปจริงมันทำไม
ไม่
มึง
มันมาชาร์จบ้านเรา
ก็ดู
ก็ดู
รอบคอบ
คอบไอ้สัตว์
เออ
โอ้พี่มันบอกว่าในบ้านมีคนสี่คัน
สี่คัน
พี่ดูพี่ดูรถพี่ดิ
ดูรถพี่ดิ
ไม่บอกในบ้านมีคน
โอ้โหไอ้สัสกูไม่แปลกใจเลยที่มึงตาม
กูไม่รู้กูไม่รู้ กูไม่สงสัยแล้วทำไมไม่ตาย
กูไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมึงตายเพื่อน
เห็นแล้วพี่โก้
พี่โก้เห็นปะ
ขวาอีกไปขวาอีกในตะโบกเนี่ย
วงไปต่อบ้านข้างหน้ากูยังไม่เห็นคนนะ กูต้องไปชนบ้านหน้าเนินก่อน
อุ้ยเชี่ยไม่ยิงสวนอุ้ยอุ้ย เชี่ยไม่นอนยิงไอ้สัส ไม่ไม่โดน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 ซ้ำไม่โดนซ้ำ
ดิใจเย็นดิเยี่ยมใจเย็นดีดิ
ไม่ไม่เนี่ย คือกูไม่รู้มันมีบ้านด้านหน้าอยู่
อ๋อผมเห็นตัวแล้วพี่
ถ้ามึง
เห็นตัวแล้วพี่เหี้ยแม่ง
ดูทางเข้าวงก่อนนะ
เออมันจะช้า
ไป
ไปเลยก็ได้พี่
ไอ้ตรงนั้นมันทำอะไรไม่ได้
ไม่เรามึงฟังกูเราต้องชาร์จตรงนี้เว้ย
มักส้มมาพี่
ส้มพี่
ก็เราไม่รู้ไงอ๋อมีมีรถ drop อยู่อ่ะ
พี่
รถ drop
พี่
ไม่กูไปยึดกูไปดูบ้านให้ก่อนจบ
จะไปดูให้ไง
หมู่บ้านไม่มีคนหมู่บ้านไม่มีคน
หน้าหมู่บ้านทึ่มเลยสัส
กูเข้าชาร์จหมู่บ้านก่อน
พี่จะเอา
พี่จะเอาไงพี่ดิ
บ้าน แต่ว่าหน้าหมู่บ้านเลยไปทางเข้าวงอะมาร์คเลย
ทางเข้าวง
แล้วเราออกขวาแล้วพี่โก้
แล้วออกขวาแล้วพี่โก้ขวา
กูกูอยู่หมู่บ้านก่อนกูอยู่หมู่บ้านก่อน
ขึ้นไปเล่นเคนได้นะเว้ยแล้วยิงซ้าย
อืมใช่มึงไปเล่นเคนได้นะ
ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
แต่กูอยู่หมู่บ้านก่อน
แล้วยิงซ้าย
เฮ้ยเฮ้ยตามเดี๋ยวกู
เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย
เบียร์ไปเอา buggy มา
เหี้ย
รู้กูรู้ใจเย็น
สิ่งของควันมาแล้วเวลาเนี้ย
ดีแล้วก็
เข้าได้แล้วดิ เข้าได้แล้ว
เคนเคนข้างๆพี่มันยิงฝั่งซ้ายฟรีเลย
เคนไหนวะเคนนู่นเหรอ
เฮ้ยข้างหลังเราก็มีว่ะ
ตายในสโมกตาย
ไอ้นี่เจ้าแกได้กูด้วย
เหี้ยปลาหลามปลาหลามค่ะ เฮ้ยบนหัวบนหัวกูมีรถมา
ไอ้เหี้ยวงมาแล้วนี่หว่ากูกลับแล้ว
ไม่ต้องแอบแอบผมเล่นได้อยู่
โอ้วงอย่างไวเลยแค่
เคนเนี่ยเหรอ
กูกลับแล้วกูกลับแล้ววงไวชิบหาย ไม่ตายไม่ตายแต่วงแม่งเร็วจัด
ก็เราเข้าวงว่ะ
ก็ต้องเข้าวงว่ะ
ไอ้เหี้ยผิด
วงแล้วเข้าซ้ายเว้ยวงแล้วเข้าซ้ายก็ขึ้นมา
ขวาเนาะ ตรงไหนพี่โก้เบียร์เข้าไหนได้บ้าง
Watch out!
เฮ้ยตูมไอ้พวกตูมพวกที่ลงไอ้นี่กับเรา
เฮ้ยตรงกูอยู่ใกล้วงนะ
ต้องน้ำนะอยู่
เออเราต้องไปหาไอเบียร์แล้วดิ
โอเคโอเค
ไม่ตรงเนี้ยตรงไหนเห็นบ้างอะหน้าพวกมึงอะ เออมึงเห็นเออมึงดูไว้หน่อยดิ
ตรงนี้มีเบียร์
มองเห็นแล้วพี่
I got supplies. Watch out!
ก่อนเล่า
เล่นไม่ได้ว่ะตรงนี้ต้องเล่นตรงนี้ อุ้ยเฮียโอ้โหตรงที่กูเล่นได้ ต้องสโมกมาต้องสโมกมา เบียร์ต้องมาชุบว่ะ
เบียร์ไปชุบแล้วโก้ครับ
เออ
โก้ครับ
โก้ครับโก้ครับพี่งั้น
มึงต้องลดมานะ
โก้เห็นซ้ายป่ะ ไม่ได้ลง
จิตใจมึงทำด้วยอะไรวะ โอ้โหไอ้เหี้ยสโมกได้เปลืองมากครับ
รักปะ
สโมกได้ฮะ
น่ารักปะ
น่ารักไหม
ตกใจกลัวเลยว่ะเห็นหน้าแล้วกลัว ไม่มีรถเหลือแล้วนะ
เห็น
รู้แล้วพี่
หมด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 
โก้วงมีสูแล้ว
วงไม่
ไม่ฉุดฉุด
หัว
แล้วต้นหัว
นี่รู้จัก
นี่ รู้จักชากัน
ชา ชา
ใครมีใครมีไอ้นี่ไอ้กระสุนให้กูบ้าง
เออกูมีแต่มึงต้องมาเอาอ่ะ
ใครอยู่กับกูอ่ะ
ไอเบียร์
โอ้โหเบียร์สี่สิบเจ็ดสิบ
สามปะเนี่ยไอ้สามไอ้ไม่ใช่ดีกว่า
สี่สามสี่สาม
สาม บนหัวอ้อมมา
บนหัวตัวนึง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ตรงไหน
บนหัวบนหัวมันลงมาไม่ได้
ยิงไม่ได้แล้วยิงไม่ได้แล้ว
บนหัวน็อกหนึ่ง น็อกสองน็อกสอง เอาเข้ากูดันกูดันให้กูดันให้
ตี โก้ตี
กูดันให้
โก้ตี
เฮ้ยแค่เน็ตนะ
ตามเบียร์แล้ว
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
โก้ตัวซ้ำไม่ต้องสนใจ
ซ้ายซ้ายบนหัว หมดหมดหมด
ไปตอนเล่นฝ่ายตอนโค้ช
เชี่ยเล่นก่อน เอ้าพี่โก้ได้ เอ็ม วี พี ได้ไงวะพี่
กูยิงขนาดนี้มึงไม่ให้กูได้ เอ็ม วี พี เหรอวะ
One chance. One dream. One match. One energy. One fight. One aim. One action. One hope. One x bet.